สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนทุกคนล้างแอร์นะครับ โดยเราจะมาล้างกันแบบง่ายๆ ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับ สามารถทำเองได้นะครับ โดยเราจะมีอุปกรณ์แค่ 3 อย่างก็คือ 1. ที่ฉีดน้ำนะครับ 2. โฟมล้างแอร์ แล้วก็ 3. ผ้าใบล้างแอร์ครับ ส่วนขั้นตอนวิธีการทำเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะผูกผ้าใบล้างแอร์นะครับ เข้ากับแอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เนาะเวลาเราฉีดน้ำล้างฉีดอะไรลงไป มันก็จะไหลลงตรงท่อตรงนี้ นะครับ เราก็หากระมังมาลองหรือว่าในกรณีของผมก็เอาสายนี้ วางออกไปนอกบ้านเลย ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราเอาหน้ากากแอร์ออกนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะงัดออกง่ายๆเลยนะ งัดออกอย่างนี้ โอเค พอเรางัดออกมาแล้ว นะครับ มันก็จะมีแผ่นกรองอากาศแบบนี้ที่มันค่อนข้างจะสกปรกแล้วก็จะมีกลิ่นอับมากเลยนะครับแอร์ที่ไม่ได้ล้างนานๆนะครับ จะมีกลิ่นอับมากนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราสามารถ ถอดออกไปล้างนะครับ เราจะเอาล้างด้วยน้ำก็ได้ หรือว่าจะใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะเอาไปล้างต่างหากเนาะ พอเรา แกะหน้ากากออกแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวนี้แผงพวกนี้นะครับก็คือตัวคอยล์เย็นนะครับ ซึ่งจะมีพวกฝุ่นพวกสิ่งสกปรกเกาะอยู่นะครับ พอมันเกาะอยู่เนี่ยมันก็เป็นต้นเหตุของการที่จะทำให้เกิดกลิ่นอับนะครับกลิ่นไม่พึงประสงค์รวมถึงทำให้แอร์เนี่ยทำงานหนักขึ้น ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหลักๆที่เราจะมาล้างกันนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง นะครับด้านในตรงนี้นะครับจะมีพัดลมอยู่นะครับ ซึ่งจะเป็นพัดลมที่เอาไว้เป่าลมออกมานะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีฝุ่นอยู่เยอะเช่นกัน แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก่อนที่จะทำการอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เราทำการสับคัทเอาท์ลงก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย อันนี้ผมสับคัทเอาท์ลงแล้วนะ ข้อควรระวังอื่นๆก็คือในการใช้งานเนาะมันก็จะมีพวกวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เราก็พยายามเว้นไว้นะครับ อย่าให้น้ำหรือว่าอย่าให้อะไรไปโดนมันเยอะนักนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ พอเราเปิดหน้ากากมัดผ้าใบได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะต้องทำการฉีดน้ำตัวพัดลมแล้วก็แผงคอยล์เย็นตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาสายน้ำทิ้งตรงนี้นะครับ ปล่อยไปนอกบ้าน โชคดีที่หน้าต่างอยู่ตรงนี้พอดี ก็คือเวลาเราฉีดน้ำล้างปุ๊บน้ำก็จะไหลออกไปเลยครับแล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีกระบอกฉีดน้ำแบบนี้นะครับ เราอาจจะใช้ฟอกกี้ถ้าเกิดใครมีเครื่องฉีดน้ำนะครับ พยายามอย่าปรับแรงดันสูงเกินไปนะครับ ถ้าเป็นเครื่องฉีดน้ำเพราะว่าถ้าเกิดเราฉีดน้ำแรงเกินไปนะครับไอตัวครีบคอยล์เย็นตัวนี้มันอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องฉีดแรงนะครับขั้นตอนแรกนะครับ ฉีดบริเวณคอยล์เย็นแล้วก็พัดลมแอร์ที่อยู่ด้านในนี้ให้ชุ่มนะครับ ฉีดนะครับ ฉีดตัวแผงคอยล์เย็นเหล่านี้นะครับ ถ้าใครใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเราพยายามอย่าฉีดแนวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดฉีดแนวนี้เสร็จปุ๊บแผงคอยล์เย็นเหล่านี้มันมีลักษณะเป็นครีบนะครับ มันอาจจะล้มหรือเสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาฉีดให้เราฉีดแนวนี้นะครับ ตามแนวครีบนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็ฉีดไล่ไปจนตัวแผงคอยเย็นทั้งหมดนะครับก็เปียกแล้วนะครับแล้วก็พอนะครับ ตัวผ้าใบล้างแอร์นะครับถ้าเกิดเราสั่งซื้อผ่านออนไลน์หรือว่าร้านขายผ้าใบนะครับ มันจะมี2แบบนะ แบบแรกก็คือแบบสำหรับกันน้ำเฉยๆกับแบบที่2ก็คือแบบกันน้ำยาด้วยนะครับถ้าเกิดเราใช้น้ำเฉยๆกับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับเราก็อาจจะใช้ผ้าใบธรรมดานะครับซึ่งในกรณีของผมนะเราใช้น้ำยาล้างแอร์ต้องเลือกผ้าใบทนน้ำยาล้างแอร์นิดหนึ่งนะครับซึ่งก่อนซื้อผ้าใบนะครับก็อาจจะต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับต่อไปนะครับเราก็จะมาฉีดในส่วนของพัดลมนะครับถ้าเกิดมองเข้าไปนะครับถ้ามองจากกล้องก็จะเห็นยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะสีดำแล้วก็อยู่ข้างในในกรณีนี้นะครับมีข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับเวลาฉีดโฟมฉีดน้ำนะครับฉีดน้ำยาอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าให้ใบพัดหมุนเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใบพัดหมุนเยอะแล้วมอเตอร์พัดลมอาจจะเสียหายได้ ตอนฉีดน้ำเราสังเกตนะครับว่าแรงดันน้ำที่เราฉีดนะครับมันทำให้ใบพัดหมุนหรือเปล่านะครับ ถ้าใบพัดมันหมุนเยอะจนเกินไปนะครับมันอาจจะทำให้มอเตอร์เสียได้แต่กรณีนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่แรงดันสูงมากนะครับไม่ได้ทำให้ใบพัดหมุนนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีปัญหาตรงนี้ครับ ต้องเล็งนิดนึง เพราะว่ามันค่อนข้างจะอยู่ลึกนะต้องล้างจริงๆครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมาก พอร้อนเสร็จปุ๊บนะครับถ้าเกิดเราไม่ล้างเลยแอร์ก็จะเย็นช้าแล้วก็มีกลิ่นอับตอนนี้นะครับเราก็ฉีดในส่วนฉีดน้ำเปล่าในส่วนของแผงคอยเย็นแล้วก็ตัวพัดลมด้านในแล้วนะครับก็ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะทำการฉีดโฟมนะครับซึ่งเป็นโฟมทำความสะอาดเนาะหลังจากที่เราฉีดปุ๊บก็จะทิ้งไว้ประมาณ30นาทีนะครับให้โฟมมันทำงานแล้วก็จะฉีดน้ำล้างออกอีกครั้งหนึ่งโดยมีข้อควรระวังนิดนึงนะครับด้วยความที่ว่ามันเป็นน้ำมันเป็นน้ำยานะครับมันไม่ค่อยดีนักถ้าเกิดเราจะให้มันสัมผัสกับตัวแผงวงจรหรือมอเตอร์ตรงๆนะครับเวลาเราฉีดเราก็พยายามเลี่ยงในการที่จะฉีดอัด เข้าไปในบริเวณนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดน้ำเข้าไปในวงจรนะครับอาจจะเกิดความเสียหายได้ทางที่เราปลอดภัยที่สุดก็คือพยายามเว้นช่วงตรงนี้ไว้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปฉีดโฟมกันเลย ในส่วนของสเปรย์ที่เราจะใช้ทำความสะอาดแอร์ของเราวันนี้นะครับก็จะเป็นสเปรย์ทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศของ 3M นะครับ กลิ่นมิ้นท์นะครับวิธีใช้ก็ง่ายๆนะครับหลังจากที่เราฉีดน้ำจนเครื่องเราชุ่มแล้วนะครับเราก็ฉีดโฟมลงไปนะครับบริเวณคอยเย็นนะครับแล้วก็อาจจะฉีดในส่วนของพัดลมด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะฉีดกันเลยนะครับ พยายามฉีดให้ทั่วนะครับนี้เราจะฉีดพัดลมนะครับ พยายามฉีดเข้าไปข้างในของพัดลมนะครับโดยที่ เดี๋ยวผมจะเว้นในส่วนของฝั่งนี้ไว้เนาะเพราะว่ามันอาจจะใกล้มอเตอร์ไป โฟมมันก็กำลังทำงานนะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่า มันจะมีพวกคราบนะครับ สิ่งสกปรกต่างๆนะครับ ไหลมากับโฟมด้วยนะครับ ต่อจากนี้นะครับเราก็รอนะครับให้เนื้อโฟมตัวนี้ทำงานขจัดคราบสิ่งสกปรกสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ โดยในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะไปล้างแผ่นกรองที่เราเก็บออกมาตอนแรกกันครับ ในส่วนของแผ่นกรองตรงนี้นะครับ เราสามารถเอาออกได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างในห้องน้ำนะครับ ค่อนข้างเคลอะแล้วก็มีกลิ่นฝุ่นกลิ่นอับเยอะอยู่เหมือนกัน ครับ เดี๋ยวเราจะเอา2แผ่นนี้ไปล้างครับผม ตอนแรกเหมือนจะไม่เปื้อนมากนะครับ แต่พอโดนน้ำแล้วถูนี่คือ เยอะอยู่นะเนี่ย โอเค เสร็จแล้วก็เอาไปผึ่งให้แห้งนะครับ อันนี้ก็ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ สังเกตว่าฟองนะครับที่เราฉีดไว้ตอนแรกนะครับ ค่อยๆหายไปเกือบหมดแล้ว ตอนนี้นะครับมันก็จะมีพวกคราบสิ่งสกปรกต่างๆนะครับ ที่หลุดออกมากับฟองด้วยนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการฉีดน้ำล้างนะครับ สังเกตว่านะครับพวกคราบสิ่งสกปรกต่างๆ ที่มันเคยติดอยู่ตามครีบคอยล์เย็นพวกนี้นะครับ ก็จะหลุดออกไปหมดเลยนะครับ โอเคครับ พอเราฉีดล้างคอยล์เย็นด้านบนนะครับ เราก็จะฉีดในส่วนของพัดลมด้านล่างนะครับ พยายามฉีดให้ พวกคราบสิ่งสกปรกต่างๆนะครับ หลุดออกมานะครับ โดยที่ให้ระวังฝั่งนี้ไว้นะครับ โดยให้ระวังฝั่งนี้ไว้ การล้างแอร์ของเราก็ดำเนินมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ก็คือหลังจากที่เราฉีดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้อง ปล่อยนะครับ เปิดเครื่องไว้ในลักษณะนี้ให้เครื่องแห้งสนิทก่อนนะครับ จึงจะทำการประกอบกับแล้วก็เปิดใช้งานเครื่องได้ครับ โดยปกติแล้วผมจะทิ้งไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าเครื่องนะครับคอยล์เย็นพัดลมนะครับ ทั้งหมดนั้นแห้งสนิทดีแล้วนะครับ ก่อนที่จะใช้งานครับ อันนี้เราก็ปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลา 3 ชั่วโมงแล้วนะครับ ตัวแผ่นกรองตัวนี้แล้วก็ตัวแอร์ข้างบนนะครับ ก็แห้งสนิทแล้วเนาะ เราก็จะทำการประกอบนะทั้งหมดให้อยู่ในสภาพเดิมนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ใส่ตัวแผ่นกรองเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ มันจะเป็นสลักเนาะ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นสลักแบบนี้แหละ นะเราก็พยายาม เล็งนะครับ ตรงสลักให้ตรง นะครับ โอเค ถ้าตรงแล้วก็ ดันเข้าไปนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็ทำการล้างแอร์ด้วยตัวเองเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจอยากล้างแอร์ด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์น้ำยาโฟมล้างแอร์แล้วก็ตัวผ้าใบล้างแอร์ไว้นะครับ เผื่อใครสนใจอยากทำตามนะครับ ก็วันนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ถ้าใครนะคะที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ อยากพูดคุยหรือว่าอยากแบ่งปันอะไรกันนะคะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะชอบคลิปของเรานะคะ ก็สามารถกดติดตามกด subscribe นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเลยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่จะมาอัปเดตให้ดูกันทุกสัปดาห์เลยค่ะ นอกจาก YouTube ช่องนี้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถติดตาม Littlegirl Studio ในช่องทางอื่นๆได้อีกนะคะ ถ้าใครเล่น Facebook นะคะ เราก็ฝากเพจของเราไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เรามีเพจนะคะ ก็คือเพจ Bakery Homemade by Little Girl นะคะ ก็จะเป็นเพจเกี่ยวกับการทำขนมนะคะ สไตล์ Homemade นะคะ ก็จะมีเคล็ดลับเบเกอรี่ต่างๆนะคะ อาจจะนอกเหนือจากใน YouTube ที่เราทำคลิปไว้ให้นะคะ ก็ไปแบ่งปันพูดคุยกันได้ในเพจนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเพจนะคะ คือเพจ Little Girl คือเด็กผู้หญิงจอมยุ่งนะคะ เพจนี้จะเป็นเพจที่พิมพ์เล่นนะคะ จะเป็นเพจที่เอาไว้พูดคุยกันเม้าท์มอยกันนะคะ ในทุกๆวันนะคะ แบ่งปันแชร์ประสบการณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่เราจะมาพูดคุยเม้าท์มอยกันได้นะคะสำหรับขาช็อปนะคะ ที่ตอนนี้นะคะ คนน่ะชอบแบบซื้อของออนไลน์กันอย่างบ้าระห่ำเลยนะคะ แบบซื้อกันอย่างเมามันนะคะ กลุ่มนี้นะคะ ชื่อกลุ่มทุกบ้านต้องมีรีวิวของดีบอกต่อนะคะ จะเป็นกลุ่มที่รวบรวมนะคะ คนที่ชอบซื้อของออนไลน์นะ มารวมตัวกันอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ก็จะมาพูดคุยเมาท์มอยกัน หรือว่าใครซื้อของอะไรดีๆมาแล้วแบบโอ๊ยมันดีมาก ฉันเก็บไว้คนเดียวไม่ไหวนะคะ ก็มารีวิวบอกต่อกันนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีสติกเกอร์ไลน์เป็นของตัวเองแล้วนะคะ ตอนนี้มีน้องแก้มนุ่มนักทำขนมนะคะ เป็นสติกเกอร์ไลน์เวอร์ชันแรกของเรานะคะ และหลังจากนี้นะคะ เราก็ยังจะมีสติกเกอร์ไลน์เป็น character ตัวการ์ตูนต่างๆนะคะ ออกมาอีกเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครนะคะชอบตัวการ์ตูนน้องแก้มนุ่มของเรานะคะ หรือว่าชอบลายเส้นตัวการ์ตูนของเรานะคะ ก็เข้าไปที่ร้านค้าสติกเกอร์ไลน์นะคะ ไปค้นหาคำว่า Little Girl Studio ได้เลยนะคะ ก็จะมี character ตัวการ์ตูนต่างๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้เลือกโหลดกันนะคะ เรานะคะหวังมากเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆนะคะจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับทุกๆผลงานนะคะ ที่เราได้ทำออกมานะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชื่นชอบทุกๆผลงานที่เราได้ทำออกมานะคะ บ๊ายบาย